Shadow 600 คันนี้เป็นสเปคเมกานะครับ บางคนเขาก็จะเรียก Street นี่คือขายที่อเมริกาเราจะเรียก Shadow คันนี้ทะเบียนแท้พร้อมโอน 125,000 ครับ เป็นรถเก่าเก็บนะครับคันนี้ ไมล์น้อย วิ่งมาแค่10,000 กิโล ทะเบียนสวย อันนี้เพิ่งล้างรถนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ท เครื่องเย็นๆ เข้าวอร์มสักหน่อย เครื่องเงียบๆเลยครับ ท่อเดิม